ข่าวต่อไป PEA News พาไปติดตามภารกิจของท่านผู้ว่าการ PEA ในการลงพื้นที่ภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ เพื่อมอบนโยบายและร่วมกิจกรรมต่างๆ มีอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
ผู้ว่าการ PEA ลงพื้นที่ภาคอีสาน เปิดศาลาธรรม เปิดศูนย์การเรียนรู้พลังงานทดแทน เปิด PEA Shop ประธานคณะแม่บ้านร่วมขบวน พร้อมทำกิจกรรม PEA จิตอาสา เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการ PEA เดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆดังนี้เริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลในช่วงเช้า ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดศาลาธรรม สมโภชพระพุทธศรีมารัตนเตโช ณ สำนักงานการไฟฟ้าเขต PEA เขตสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายประการวงพุทธ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตเป็นผู้กล่าวรายงาน ศาลาธรรมแห่งนี้ประดิษฐานพระพุทธศรีมารัตนเตโช จัดสร้างโดยการร่วมแรงร่วมใจของพนักงาน PEA เขตสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา และผู้มีจิตศรัทธาร่วมการบริจาคสมทบทุน โดยอัญเชิญไปปฏิสังขรณ์ ณ โรงหล่อพระอนุรักษ์ไทย จังหวัดพิษณุโลก พุทธาภิเษกโดยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ และหลวงพ่อใหญ่พระธรรมโสพล วัดสุทธจินดาและนำมาประดิษฐานณศาลาธรรมแห่งนี้ ซึ่งเป็นศาลาทรงไทย ศิลปะแบบภาคกลาง โดยส่วนประกอบที่เป็นไม้ คัดสรรไม้มงคลที่มีคุณภาพ เช่นไม้มะค่า ไม้สัก ไม้ตะแบก เป็นต้น อีกทั้งได้ช่างฝีมือจากจังหวัดเพชรบุรีมาดูแลการก่อสร้าง จึงมีความงดงาม ส่งคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นผู้ว่าการเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทน ณ บริเวณชั้นล่างของศาลาธรรม ซึ่งประกอบด้วย ห้องนิทรรศการ แผงเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลม ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือทั้งของภาคเอกชน และของพนักงาน PEA ในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงต่อไปต่อมาผู้ว่าการเดินทางไปยังจังหวัดชัยภูมิ ทำพิธีเปิดศูนย์บริการลูกค้าหรือ PEA Shop สาขาวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยภูมิบริหารธุรกิจ จังหวัดชัยภูมิ โดยนายนิพนธ์สาธิตสมิทธพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ให้เกียรติร่วมเป็นประธาน ณ บริเวณปากทางเข้า วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยภูมิบริหารธุรกิจ เพื่อรองรับการให้บริการลูกค้าที่สะดวก ทันสมัย รวดเร็ว ทั้งการชำระค่ากระแสไฟฟ้า การขอใช้ไฟฟ้าเป็นต้น ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา นอกจากภารกิจหลักที่ผู้ว่าการ PEA ดำเนินการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ในวันเดียวกัน คณะแม่บ้านและครอบครัว PEA นำโดยนางสุภานีหล่อวัฒนตระกูล ประธานคณะแม่บ้าน ได้นำ PEA จิตอาสาออกดำเนินโครงการ อิ่มท้องน้องเป็นสุข โดยมีนางวิวัฒนาวงศ์พุทธ ประธานคณะแม่บ้านและครอบครัว PEA เขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีการเลี้ยงอาหารกลางวัน และสนับสนุนเครื่องออกกำลังกาย ให้แก่โรงเรียน นครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย